สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเซอร์ไนท์2นะครับวันนี้ก็มีแพทใหญ่เข้ามานะครับ2ตัวละครใหม่คือเอเทพเจ้ากับเพตันนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาทั้ง2ตัวกันนะครับเอาครับก็เริ่มกันที่เพตันก่อนเลยนะครับก็หวังว่าจะไม่โดนการันตีทั้ง2ตัวนะครับไปครับเริ่มกันเลยนั่นไง สำหรับในแพทนี้นะครับตัวฟ้าหรือตัวแดงที่เราเวล60แล้วเนี่ยเราจะได้ถ้าเกิดเราเปิดกาชาเราจะได้เศษไปแลกเศษตัวเทพเจ้านะครับโดยตัวฟ้าจะได้2เศษตัวแดงธรรมดาจะได้30เศษส่วนตัวแดงบวกจะได้500เศษนะครับไปกันต่อรัวๆเลยครับผ่านไป70แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ 90 100หนึ่งผ่านไปแล้วครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะครับมีมิชชั่นนะครับในการเปิดกาชาทั้งเอสทั้งเพลตันเลยนะครับของเพลตันเนี่ยจะใช้เป็นไข่เป็ดน,นะครับถึงจะได้โควสสุดท้ายก็การันตีไปแล้วนะครับสำหรับเพลตันร้องไห้หนักมากผู้สงสารเทพฤฤธิดานะครับเพลตัน ขออีกตัวมายี่สิบผ่านไปสามสิบผ่านไปแล้วครับโูที่ส0สิบออกแล้วครับเพตันตัวที่สองนะครับโอเคถือว่ามาดีอยู่นะครับการันตีหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งสีสิบโลจัดไปครับเพตัน Answer โอเคครับได้มมอีสิบเพจนะครับสำหรับเพลตันโอเคครับเราไปตู้ต่อไปกันเลยครับตู้นี้ก็คือเอสเทพเจ้านะครับผมก็ดองรูบี้กับตัวกาชาไว้เยอะพอสมควรนะครับหวังว่าจะไม่โดนห้าการันตีเอสเทพเจ้าเนี่ยการเรียกมันจะเบียดสเตปอัตนะครับ โดยจะมีโอกาสได้เอสเทพเจ้าเพิ่มขึ้นไปตามลําดับขั้นนะครับโดยการันตีแรกอยู่ที่5นะครับแล้วก็ไปที่การันตีสุดท้ายคือการตีที่5นะครับคือ100%โอเคครับดึงเร็วแบบนี้โอเคครับตัวแดงธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวเทพเจ้าลูกแก้วมันจะเป็นสีขาวออกเหลืองๆนะครับโอเคครับได้เมลคีซ้ำมาได้30เศษไปกันต่อยาวๆครับ เงียบมากเลยนะครับจะถึงการตีแรกแล้วอ้าวตัวแดงหมาแล้วครับไม่ต้องออกเทพเจ้าก็ได้ขอแดงบวกตัวที่ซ้ำอ่ะได้500เศษก็ยังดีครับเข็มเข้มจ้าๆเลยนะครับอ่าดึงเร็วแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ตัวแดงอีกแล้วนะครับขอแดงบวกน่อยโอ้ได้แถมมานะครับสองตัวสไปกับเมลครีไปกันต่อเลยครับเอามา่อนการตีได้หรือเปล่าอย่าใจร้ายกันเลยนะนาจา๋า ดึงเร็วจังหวะนี้ก็ยังเป็นแดงเหมือนเดิมนะครับโดยระหว่างการันตีเนี่ยได้แดงบวกนะครับแต่ว่าไม่ใช่แดงบวกตัวที่60นะครับได้ใครมาโอกาสที่จะออกก่อนการันตีเนี่ยมีโอกาสแค่0.01เเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่หวังมากครับกับออกก่อนการันตีเนี่ยแต่ที่การันตีอ่ะขอเถอะ ไม่ต้องไปถึงร้อยเปอรนตหรอกนิ่งหลือเกินยังนิ่งอยู่มาถึงการันตีที่2แล้วนะครับโอกาส10%เปนนะครับก็ยังแดงเหมือนเดิมน,นะครับที่พระเจ้ายัางไม่ออกแค่แน่นอนครับอันเชื่อมาอย่างนี้ ไปกันต่อครับเกลือมากนะครับอาดึงเร็วครับจังหวะน,นี้ขอแดงบวกหน่อยแดงบวกมากขอห้าร้อยเซษยอนฮีนะครับสาสบเศษขอแดงบวกตัวที่60สแล้วหน่อยขอ500เศษ ขอ500เศษพรีชพรีสกิฟมี500เศษได้แดงบวกมาก็ไม่ใช่ตัวซ้ำด้วยอโอย้ตัวฟ้าก็ออกมาเยอะๆหน่อยเทอะโอ้โหขาวเขียวล้วนๆเลยนะครับอ่ะดิงเร็วครับ ออกแ,แดงนะครับอาจได้ลีดมาครับนะ่ะห้าร้อยเศษครับดึงเร็วอย่างต่อเนื่องครับจังหวะน,นี้อากิล่านะครับไปกันต่อเลยครับสามสิบตอนนี้เรามาถึงการันตีที่สี่นะครับโอกาสออกห้าสิบห้าทิมนะครับไม่ต้องให้ถึงร้อยก็ได้ ออกมากรอนเถอโอ้โหขาวเขียวฟ้าหนึ่งตัวขาวเขียวอีกแล้วครับมันจะเกลือไปไหนเนี่ยโอเคครับมา เดี๋ยวครั้งนึงนะครับสำหรับการตีครั้งที่4นะครับโอกาสออก50%มาครับ50%ยังไงขาวโอ้โหแดกอ่าเรียบร้อยครับสำหรับตัวแรกการตี100%้น้ำตาจะไหล เือนหรือเกินอ่ไดดลีนมาครับจิบจิบกันไปนะครับตัวแรกไม่คาดหวังอะไรแล้วครับตอนนี้ยังไงก็โดนร้อซ็ไปครับเปิดกันยาว It's the little of Me? Destiny entrusted me with two swords. One will be the sword of protection that protects everyone, the other will be Yacha's blade that cuts through the abyss. I'll gladly become Yacha to protect Aisha. โคตรเท่มาครับเอสเทปเจ้าตัวแรกนะครับก็ผมกะจะเปิดเอาสักสามตัวนะครับไปกันต่อเลยครับสําหรับตัวที่สองโดยพอเราการตีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นแล้วนะครับมันจะกลับมาเริ่มใหม่ที่การตีที่สามนะครับโดยเราไม่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ต้องแต่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าช่วยประหยัดไปได้ระดับหนึ่งแต่ก็ยังเกลืออยู่ดี มาครับตัวแดงแถมแดงบวกแดงธรรมดานะครับดึงเร็วอย่างต่อเนื่องแดงบวก500เซนโอ้โหบอยองนะครับยังไม่60สิบ่ห้าเปอร์เซ็นก็ออกไม่ได้แล้วยี่ห้าเปอร์เซ็น มาครับ25%เปอร์เซ็นต์นะครับออกมาเถอะอ,อย่างน้อยก็ออกแกงบวกตัวซ้ำมาให้หน่อยเถะนิ่งมากนะครับโอ้โหโคตรเกลือ เข็มจัดฟักเปิดกันยับยับเปิดกันยับยับนะครับเชี่ยโอ้โหห้มามาต้องมาแล้วแหละห้าสิบโอ้ฟัก แดงฟากโอ้โห,โหสองตัวนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยโหโ,โคตรเกลือแทบกราบแดงบวก แดงเอ่ยดึงเร็วอย่างต่อเน,นื่องแดงบวกต้องแดงบวกแล้วแหละโอ้ยเมลครีออกมาบ่อยเหลือเกินโหขาวเขียวน้ำตาจะไหลครับแม่งจัดเต็มคาราเบลกันไปเลย เ,เ,เอาครับตัวที่สองของเรา100%ทั้งคู่ฟากมาครับได้มา2ตัวแล้วนะครับ100%ทั้งคู่ต่อไปครับตัวที่3มารับตัวฟรีก่อนนะครับจากการใช้ลูบี้เปิด แวะมาอัพแวะมารับของอัพเลเวลสักครู่นะครับเนี่ยครับเควสเปิดกาชาหาเอสนะครับก็จะได้พวกเศษเอสกับของจีปะทะนะครับแล้วนี้ก็เควสไข่เป็ดนะครับยิ่งใช้ไข่เป็ดก็ยิ่งได้ของนะครับโดยจะมีเศษเพลตันกับตัวฟ้านะครับแล้วก็คาร์ิวเลครบรอบ1ปีขออนุญาตรับของสักครู่นะครับ แล้วก็แพ็กเกจใหม่นะครับแพ็กเกจไข่เป็ดแบบใหม่โดยจะไม่ได้เป็นตัวนะครับจะได้เป็นไข่แทนสองตัวนะครับโดนไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่แมงเอ้ยเกลือเหลือเกินมาครับตัวที่สาม ตัวที่สามที่ห้าเปอร์เซ็นก็พอแล้วโดนร้อยเปอร์เซ็นไปสองตัวแล้วเนี่ยสกสารกูเถอะแดงบวกต้องแดงบวกเมลครีโอ้โหเมลครีได้มากี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้ยร้องไห้หนักมากขอเศษเยอะๆหน่อย เงียบกลิปไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออกอ่าได้รูด,ดีนะครับห้าร้อยเศษอ๋อแดงบวกอีกไม่ออกเอสก็ออกแดงบวกไม่กูเธอนิ่งเหลือเกิน ครับการันตีที่4แล้วครับใกล้จะกการันตีที่4แล้ว50%แดงบวกโอ้โหเชห้สิบนพอนะรอบนี้ไม่เอาอร้อแล้วนะเพื่อนโดนไปสองตัวแล้วเนี่ย100%ปมาครับมาลุ้นกันการตีที่4 ย้ายไปเปิด1ทีมั่งนะครับ10ทีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสองดอกเลยจัดไปครับมาแล้วครับจังหวะน,นี้เอสต้องมาแล้วแหละโอ้โหฟากฟาก,ฟกโอ้ยตัวไม่ซ้ำด้วยเจ็บๆกันไปครับงานนี้ อู้ฟุ้ยฟวยเรียบร้อยครับตัวที่สามก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออกอยากจะอุทานว่าคูครับแม่งเอ้ยเน้นเน้นสามตัวสิบห้าการันตีเอาไม่ใช่สิบห้าดิ สามตัว100%ทุกตัวยอมใจแม่งเกลือจริงรอบนี้ไม่หวังอะไรแล้วครับจังหวะนี้เชี่ยมันจัดให้เต็มคาราเบลเลยร้อยเปอร์เซ็นต์สามตัว โอเคครับได้มาครบแล้วนะครับ3ตัว, <S 2> <S 2> ตวบดเรียงนะครับลูบี้ีีสะสม,มากับตัวกาชา นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพเวลอัพศัก,กยภาพนะครับแล้วก็ไปลองอารีนาทุยอารีนาเดย์วันนะครับสำหรับเอสกับเพียวกัน Stable, oh yeah. No label, oh yeah. You know me. I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going. I'm a one fake love. The real stuff Everybody listen up Cause I'll only say it once I'm gonna show you all the path If you want it bad I'm gonna show you every side. Yeah, how you can get it back Yeah, cause I ain't never done I'll be number one Working hella hard Until I get just what I want Yeah, rise like the sun Yeah, fatal like a gun Shooters gonna shoot it I'm gonna shoot until I fall Yeah, I always do it on my own So I gotta get through it And the only thing I know Is to love what I'm doing Never give do, up, never slow Till I finally prove it Never listen to the no's, I just wanna keep moving Yeah, I put out all this art, it's my only medicine Yeah, everything I do, I'm just being genuine Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline Yeah, I do just what I do And I hope you let me in, let me in, yeah <laughs> Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. She's got some nice long hair, and you know that she's a gadget. All the boys there can't help it, to have it. So that she wears, short skirts, and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Movers all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers, all the rats, yeah, she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands on education, so I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around, I'm never hesitated but she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah. she acts old From everything I've heard She gets out of control And all the boys say She was sent from the heavens But I'm not too sure That this girl is a blessing She's got the devil's eyes And they'll cut you like a weapon She's stuck in my mind Like a bad obsession Got bad intentions You got a body like a coffin. You have to keep the party going These rumors got me feeling lonely I want that body up, we were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, never run. Enough. We hook up in my car, driving so far. You'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. If our journey was life, staying out late โอเคครับอันนี้แถมครับหลังจากโดนร้อยเปร์เซ็นต์ไปถามตัวครับหัวร้อนครับเป็นไงจัดไปครับตัวที่4แม่งล่อร้อยเปร์เซ็เหมือนเดิมเป๊ะคอนเสิร์ฟสำหรับใครที่จะเปิดเอสนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ